พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับและเป็นแบบกรอบกระจกครบด้วยนะครับ มีลักษณะของขอบล่างฟันหนูด้วยซึ่งพระที่อยู่ในกลุ่มพิมพ์อู่ทองนี้ จะเป็นชุดที่จะใช้ในการประกวดครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับต้องบอกว่าการประกวดนะครับพระ สมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่สุโขทัยเนี่ยได้รับ ความสำเร็จนะครับสูงและที่สำคัญนะครับก็เลยทำให้มีหลายคนถามนะครับว่าจะมีการประกวดครั้งถัดไปเมื่อไหร่นะครับต้องบอกว่าในครั้งถัดไปเนี่ย ยิ่งสำคัญเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ นอกเหนือจากการประกวดในโรงภาพยนตร์เนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะครับแต่ครั้งแรกเลยคือครั้งหน้าครับ จะเป็นการประกวดที่อยู่ในมาตรฐาน ISO นะครับในเรื่องของการประกวด พระเครื่องและวัตถุมงคลนะครับซึ่งเราจะเสร็จในครั้งหน้าจะมีการประกวดในเดือนมิถุนายน และจะประกวดในพิมพ์ใหญ่อู่ทองและพิมพ์พระประธานอู่ทองอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการแยกนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับจากคลิปนี้เนี่ยจะค่อยๆดูพิมพ์อู่ทองแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับทุกท่าน นะครับหลังจากดูคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยอย่าพึ่ง นะครับตรวจรับรองถ้ายังไม่ได้ตรวจรับรองอย่าพึ่งไปตรวจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นให้ด้วย นะครับสำหรับการตรวจนะครับแล้วก็การเตรียมประกวดนะครับจะมีโปรโมชั่นร่วมกันให้รอฟังข่าว หลังจากสงกรานต์นะครับหลังจากเสร็จ นะครับประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีที่เรียกว่า <clears throat> ดีงามและยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะครับ สำหรับการประกวดนะครับในครั้งถัดไปเนี่ยนะครับเราจะเข้าสู่มาตรฐาน ISO แล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยเราก็มีการ เขาเรียกว่าให้โหวตซึ่งเมื่อเข้าสู่มาตรฐานครับการโหวตจะมีเหลืออยู่แค่ Popular Vote เท่านั้นส่วนปกติของการประกวดจะเป็นคะแนนนะครับจากกรรมการประเมินล้วนๆและจะมีเกณฑ์ประเมินนะครับที่ชัดเจน ลงรายละเอียดในทั้งพิมพ์ทั้งรายละเอียดทั้งหมดนะครับซึ่งกระบวนการเนี่ยพอมาอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับรอบนี้นะครับทุกอย่างจะรวดเร็วนะครับแล้วก็ จะมอบรางวัลกันในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับซึ่ง เพราะว่าทุกกระบวนการเนี่ยนะครับจะถูก ควบคุมนะครับโดยมาตรฐานที่เป็นสากลจริงๆฉะนั้นท่านที่มากันในครั้งที่1กับครั้งที่2นะครับ จะเห็นความแตกต่างและความแตกต่างนั้นเนี่ยจะเป็นความแตกต่างที่ ดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเรียกว่าพิเศษจริงๆนะครับนั้นในครั้งที่2นะครับจะเป็นครั้งแรก ในโลกเหมือนกัน ที่เป็นการประกวดที่อยู่บนมาตรฐาน ISO ในเรื่องของการประกวดพระนะครับ คราวนี้ ในแต่ละคลิปขอให้ท่านจากนับจากนี้นะครับติดตามในแต่ละคลิปจะมีการอัปเดตตลอดส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมนะครับ หนึ่งในกลุ่มพิมพ์นะครับที่ เป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับให้ท่านได้ชมนะครับเราจะให้ดูไปทีละพิมพ์นั้นถ้าเกิดท่านเจอปุ๊บเนี่ยนะครับเหมือนกันท่านเตรียมรอไว้เลยนะครับรอโปรโมชั่นนะครับในการตรวจเพราะว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรพอสมควรครับสำหรับการประกวดในครั้งนี้นะครับแล้วก็ ทางมูลนิธิพลังบุญเองนะอย่างที่บอกการประกวดคือให้ความรู้ไปด้วยท่านที่มีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีคลิปในงานนะครับที่ ตัดเป็นท่อนสั้นๆนะครับให้ท่านได้เข้าไปชมอีกนะครับตอนนี้รอกระบวนการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพระที่เป็นกลุ่ม อู่ทองกันครับ พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับแบบขอบล่างฟันหนูซึ่งลักษณะพระนี่มีลักษณะแตกลายงาและมีผิวที่ลักษณะว่าหนึกแกร่งนะครับบนผิวเนี่ย นอกจากแตกลายงาแตกลายสังคโลกแล้วเนี่ยยังมีลักษณะของ นะครับ น้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยเคี่ยวต่างๆเนี่ยเคลือบที่ผิวอีกถือว่ามีความสวยงาม พระที่เป็นลักษณะอู่ทองนะครับใบหน้าจะใหญ่นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราจัดอยู่ในตามมาตรฐาน PSA ของเรานะครับแต่ท่านอื่นจะเรียกอย่างไรเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ใบหน้าใหญ่นะครับเกศเป็นลักษณะกรวยจรดซุ้มนะครับซึ่งพระกลุ่มพิมพ์นี้เนี่ยนะครับ พระเกศเนี่ยบางทีนะครับอาจจะขึ้นไม่ได้สมมาตรของ พระเศียรขององค์พระนะครับ กรอบกระจกนะครับ3ชั้นเนี่ยนะครับสำหรับพิมพ์นี้เนี่ยจะมีอยู่ด้านซ้ายมือหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับ ชั้นที่2นะครับแล้วก็3นะครับตรงนี้ก็คือลักษณะของกรอบกระจก3ชั้นนะครับองค์พระนะครับจะมีลักษณะนะครับถ้าปกติเลยเนี่ยเนื่องจากพระองค์นี้มีแตกลายสังคโลกเยอะปกติจะเป็นลากเส้นตรงลงมาเป็นลักษณะวีใหญ่ หรือบางทีก็เป็นอกกระบอกแต่จุดสำคัญอีกหนึ่งคือเข่านะครับ หัวเข่าด้านซ้ายองค์พระขวามือเราเนี่ยจะใหญ่นะครับดูเหมือนเข่ายก แต่จริงๆแล้วจะเป็นลักษณะของชายจีวรนะครับ องค์พระมีหลากหลายรูปแบบเดี๋ยวเราดูไปทีละคลิปนะครับแล้วฐานนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยฐานเขียงนะครับจะมีองศาที่เฉียงทั้งคู่แต่องค์นี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับ ด้วยลักษณะความของเนื้อพระเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยผิวแตกลายสังคโลกสวย พระกลุ่มอู่ทองส่วนใหญ่นะครับขอบมักจะเป็นขอบเรียบนะครับ ส่วนใหญ่ขอบนะครับกรอบเนี่ยมักจะเป็นกรอบเรียบนะครับกรอบเรียบนะครับ องค์นี้ก็ผิวท่านองค์ท่านสวยงามนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเราเห็นมุมนี้เฉียงนิดนึงนะครับ มุมนี้ก็เฉียงจะเป็นเฉียงทั้งสองด้าน บริเวณเข่านะครับจะยกขึ้นนะครับแล้วก็มีชายจีวรนะครับอันองค์นี้เนี่ยสวยนะครับแต่อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับที่เห็นลักษณะที่ชัดเจนนะครับสำหรับกลุ่มพิมพ์อู่ทองนะครับซึ่งองค์นี้นะครับเนื้อเนี่ย เป็นลักษณะนะครับ สมัยก่อนผมเรียกว่ากลุ่มเนื้อดินสอเหลืองนะครับแต่ถ้าลักษณะนี้เวลาดูนะครับจะเป็นเนื้อที่แบบเขาเรียกว่าฉ่ำบางคนก็บอกแก่น้ำมันตังอิ๋ว เราเห็นได้ว่าฐานเขียงเนี่ยมีลักษณะเฉียงนะครับเฉียง อกเห็นไหมเป็นตัว V ใหญ่นะครับหนาตรง นะครับใบหน้าองค์พระใหญ่นะครับเกศเป็นลักษณะกรวยจรดซุ้มนะครับ และลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือซุ้มเนี่ยจะค่อนข้างสมมาตร เข่าเห็นไหมครับเข่าบริเวณขวามืออันนี้ดูพิมพ์หลักนะครับจะยกนะครับจะยก ส่วนฐานเขียงนะครับที่เหมือนกันหมดแล้วคือซ้ายมือเราขวาของพระเนี่ยจะมีลักษณะเป็นมุมแหลมเฉียงขึ้น นะครับ มากกว่าด้านขวามือเรานะครับ จะเป็นมุมแทงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ฐานเขียงแน่นอนครับ มีลักษณะเฉียงทั้งสองด้านนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของกลุ่มนะครับ พิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับซึ่งถ้าเป็นพระประธานก็จะมีเส้นตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบริเวณซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับจะไม่มีขอบล่างนะครับฟันหนูแต่องค์นี้เนี่ยส่วนใหญ่กรอบกระจก3นะครับเราก็จะเจอบริเวณขอบล่างฟันหนูคือจะเป็นลักษณะตรงนี้ครับ เป็นมุมฟันหนูลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่1ที่เราดูวันนี้นะก็จะเป็นกลุ่มกรอบกระจก3ชั้นนะครับขอบล่างฟันหนู นะครับองค์ที่ท่านเห็น ตรงนี้นะครับและถามว่า มีพิมพ์ใหญ่อู่ทองที่เป็นขนาดกลางไหมนะครับนี่พิมพ์ใหญ่อู่ทองขนาดใหญ่ พิมพ์ใหญ่อู่ทองขนาดกลางมีนะครับเดี๋ยวเราจะชมในคลิปถัดๆไปค่อยๆดูทีละคลิปนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมารวมกันนะครับ ว่ากลุ่มพิมพ์ไหนเนี่ยเข้าลักษณะกลุ่มพิมพ์อู่ทองบ้างนะครับวันนี้ดูกลุ่มพิมพ์ใหญ่อู่ทองกลุ่มที่1นะครับกลุ่มที่1ประเภทที่1นะครับ ได้เห็นไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มแรกนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นขอบล่างฟันหนูนะครับกรอบกระจก3ชั้นนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีลักษณะสมบูรณ์ครบที่สุดนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะอธิบายคลิปนี้ถัดๆไปโดยคลิปที่2เนี่ยก็จะมีกลุ่มพิมพ์ที่1บวกกับกลุ่มพิมพ์ที่2เพิ่มขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับเพื่อให้ทุกท่านสามารถเห็นและเปรียบเทียบได้แต่จะทยอยทำนะเพื่อไม่ให้นะครับในแต่ละคลิปเนี่ยหนักมากจนเกินไปนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องบอกว่านะครับนี่คือกลุ่มพระที่เป็นกลุ่มพิมพ์อู่ทองซึ่งพิมพ์อู่ทองเนี่ยมีเยอะมากนะครับ แล้วการประกวดเนี่ยนะครับเราก็จะเหมือนเดิมครับคราวนี้กำลังดูว่าจะลดจำนวนลงหรือเปล่าเดิมเนี่ยเราคัดมาทั้งหมดเนี่ย258 องค์นะครับรอบนี้อาจจะเหลือแค่250 หรือ200นะครับแล้วที่สำคัญครับการประกวดในครั้งถัดไปเนี่ยก็อาจจะมีนะครับ ชาวต่างชาติเข้ามาดูด้วยนะครับก็คือซื้อตั๋วเข้ามาดูด้วยซึ่งจะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยแล้วโดยเฉพาะ ครั้งหน้านะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับหน้าแรกผ่านไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 31 มีนาคมนะครับอันนั้นนี่คือครั้งแรกในโรงภาพยนตร์การส่องพระนะครับที่ ใหญ่ดูกันทุกคนนะครับเห็นกันจะแต่รอบหน้าเนี่ยจะเป็นรอบที่เป็นมาตรฐาน ISO ในการประกวดเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบที่ผ่านมาเข้าสู่เพราะฉะนั้นเนี่ย สองรอบนี้มีความแตกต่างกันแน่นอนแต่ในรอบที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับในเดือนมิถุนายนจะเป็นรอบที่มีมาตรฐานนะครับ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกระบวนการจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างจะมีความรวดเร็วกระชับ นะครับและมาตรฐานที่สูงขึ้นไปอีกนะครับงั้นขอให้ทุกท่านนะครับติดตามชมนะครับคลิปนี้ เป็นหนึ่งคลิปที่เริ่มต้นนะครับและจะเพิ่มขึ้นคลิปถัดๆไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ